โมโกรยติดหนู จะรวดต่อสาย
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดียามเช้านะครับแม่ๆครับ
ประมาณไงนี่หนูจักต่อเรียนเรียน
พบกับเรานะครับทางช่องพายสีดอคำนะครับ วันนี้นะครับพ่อควาญก็พาพ่อควพ่อควาญโฮนะครับ มาดูป่าหญ้านะครับ นะครับ สอบถามคุณน้าแล้วนะครับสองไร่ครึ่งเลยนะครับแม่ๆครับสองไร่ครึ่งนะครับ ไม่ใช่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ นี่นะครับหญ้าสวยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณแม่ๆทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเป็น มาเข้ามาเติมคะแนนให้กับพวกเรานะครับ นะครับ วันนี้ก็ควาญโฮก็ดีใจมากเลยนะครับ ได้หญ้าป่าเบ้อเร่อเลยนะครับสองไร่ครึ่งนะครับ พ่อควาญก็ไปถามคุณตานะครับ ท่านมาเกี่ยวหญ้าข้างๆนะครับ คุณตาถามว่าเออพ่อควาญถามท่านว่า แปลงนี้ประมาณกี่ไร่ คุณตาแกบอกว่าหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับสองไร่ครึ่งนะครับ นี่นะครับ แต่ข้างนอกนี้จะบางหน่อยครับ แต่ข้างในนะครับ หนาตึบเลยนะครับ นี่นะครับวัชพืชหญ้านะครับ เกี่ยวให้ช้างกินได้หมดเลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเติมคะแนนให้กับ น้องบัวเงินนะครับ แล้วก็ทั้งสามเชือกเลยนะครับ น้องตองอินนะครับ ไพศรีโดคำของเรานะครับ ต้องขอขอบพระคุณแม่แม่ แม่แม่พ่อพ่อทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเติมคะแนนให้กับพวกเรานะครับ นี่นะครับ ป่าหญ้านะครับ เจ้าของสวนก็มานะครับ เดี๋ยวพ่อควาญจะพา ไปดูเจ้าของสวนนะครับ นี่นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ส่วนนี้ก็ได้ประมาณเดือนกว่าอยู่นะครับแม่ๆครับ เดือนกว่าๆนะครับ สองไร่ครึ่งนะครับ ตรงนี้จะอยู่เขตอำเภอสตึกนะครับ เขตอำเภอสตึก <coughs> ปกติคุณน้านะครับ ท่านบอกว่าปกติท่านจะขายหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับสวนนี้นะครับหนึ่งหมื่นคะแนนแต่ท่าน นะครับสงสารนะครับสงสารช้างนะครับ ท่านก็เลยลดให้เหลืออยู่แปดพันห้า แปดพันห้าร้อยคะแนนนะครับ นี่นะครับ คุณน้าครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่นะครับ คุณน้านะครับ <laughs> ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่ท่านลดราคาให้นะครับ ปกติท่านจะขายหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับ ท่านลดให้แปดพันห้าร้อยคะแนนนะครับ เดี๋ยวพ่อควาญจะโอนให้นะเพราะพ่อควาญไม่ได้เอาคะแนนมา
อ๋อครับ
ครับเดี๋ยวโอน
ครับผม
ครับได้ไม่เป็นไรครับ
ในบัญชีให้เลย
ครับ ปกติควาญโฮก็จะซื้อกับคุณน้าประจำเลยนะครับประจำ
ครับคือคณะประจำครับผม
ครับผมอาควาญโฮมีอะไรจะบอกแม่ เอฟ ซีหน่อย
ครับขอบคุณมากๆครับผมที่ อนุเคราะห์ช่วยค่าหญ้ามาให้ช้างตกงานครับผมขอบคุณมากๆครับผมได้ช่วยต่อชีวิตช้างไปอีกหลายวันอยู่ครับ
สงสารช้างแล้ว
ผมหลาย
ครับ
เชือกอยู่
นะ
ใช่ว่าบวกเงินตัวเดียวครับ เชือกไหม เราก็ช่วยช่วยกันไปกันกินไปใครมีก็แจกกันกินไปช่วยกันครับผม
ครับ
ก็อย่างนั้นแหละครับ แบ่งปันกันครับผมขอขอบคุณมากๆครับ
ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสองไร่ครึ่งนะครับแม่ๆครับ ก็ถือว่าดวงดีไปนะครับตอนแรกพ่อควาญก็นึกว่าหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ
คนใจดีครับ
ไม่ใช่นะครับสองไร่ครึ่งนะครับ ต้องขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณคุณน้านะครับ ที่ลดราคาให้กับพวกเรานะครับ วันนี้พ่อควาญก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ ช่องพายสีดอคำแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ